สบายดีพี่น้อง สบายดี ตอนนี้กำลังสิแห่เขยทุกคนเอ้ย ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังเอิ้นหาสาดว่าซั่น
สาดยังบ่มาพี่น้อง
สาดยังบ่มา กะสิแห่เขยไปพู้นแหละทุกคนเอ้ย ไปอันบ้านเจ้าสาวพู้นแหละ ตอนนี้กำลังกຽມมันอิหยังเกาะ เครื่องสมมาบ่ เครื่องสมมา เครื่องสมมาทุกคนเอ้ย
คันใดก็ได้ เอาขึ้นรถ คือสูง
นี่เอาขึ้นคันนี้มันเปิดคันนะ
เอามาอีกอันหนึ่ง ไปบ่สองคันบ่ลง
ไปบ่สอง
มา เอามาอีกอันหนึ่ง สาด เอาอีกสาดผืนหนึ่ง
เอา บ่แล้ว
ป๊าด น้องมวย
อย่าว่าแต่บ่าวก็โง่ยหน้ารถติ
บ่มีดอกมีแดนไปนำบ่
งานแต่งน้องชาย รถได้นี่คือสิบ่ติดดอก เฮือนน้องชายในเฮือนนะทุกคน น้องชายในเฮือนอยู่กรุงเทพฯ น้องชายลูกเอื้อยลูกน้องเนาะ
ตอนนี้อะกำลังสิแห่เขยเนาะทุกคนเนาะ ไปสู่บ้านเจ้าสาวพู้นแหละ
นี่ อีกลึกออก
ใช่ ใส่กระเป๋าปนเนี่ย
มีคันจ่องกั้งอยู่บ่แดด
จ่องเด้ บ่มีบ่ อันนี้จ่อง จ่อง จ่อง หาจ่องมาแน่
มวย มวย ไม้ไม่ใส่ ไปเอาจ่องให้โยด เอาจ่องให้โยด
เราไปประจู เอ้า เคยคือบ่นุ่ง หาเสือละห้วย
อยู่ในเฮือนนี่ มาใส่อัน จะนอนมอนอีหยัง
กำลังสิแห่เขย ไปหาอันบ้านเจ้าสาว
โอ้ ไปง้ออยู่ บอกแล้วไปง้อบ่
ยังนาทีเดียวเลย
แม่นบ่ แม่นบ่ ผู้หญิงจอบ
เป็นหยัง
บ่แม่น
เดี๋ยวละทางไหนให้สัญญาณเลยบ่นะปัก เพิ่นให้สัญญาณเลยบ่ แน่มัน9 โมงพอดีเป๊ะเลยนี่ เพิ่นนัด9 โมงเนาะไป
ไปกันเลยทุกคนมานี่
ย่างเจ้า
แห่เขย
ไหวเขาแล้ว9 โมงแล้ว บ่แห่ไปเลยรถแห่ไปฮอด เพราะเพิ่นนัด9 โมงได้เมื่อวาน นี่เด้นี่ เพิ่นนัดมา9 โมงวานว่า9 โมง
เพื่อน
บ่แม่นนี่เด้
ซาเยอะเออบ่แม่นแห่เขย
เคยมาเอ้ยเคยมาเด้อ
เคยมาแล้วเด้อไม่เท่าเด้อ มาได้บ่มาแล้วเอาเมื่อได้เคยนี่
อาจุดนี่สกันไปถาม นี่เขาเจ้าอันนั้นเลยเด้นะเด้นะ เออ โอ้อันนี้นะเขาเจ้ามาเลยพ่อพ่อพ่อ
ห้วย โบราณเขาเลยนี่ โบราณเขาเลยเด้อ
เออ ครับลูกเคยได้มาเท่าเด้อ
มื้อนี้ก็มา พาเขยมาแห่ หาเจ้าสาวที่บ้านละหาน้ำทุกคนเอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
เด้อย่างมาโลด
โอ้ยบ่เป็นซีดิกน้อยเนาะ
ครับก็ได้ครับ ทำมากันนั่น มาแอปเปิ้ลนี่ยังว่ายังมันแตกเนาะ เอาเอ้ยเอาลูกเคยเด้อบ่เอาเมื่อนะ
เคยมาเลยเด้อ เท่าบ่เท่าไปใช่แหละ
ไอ้สิเป็นประตูเงินประตูทองเนาะทุกคนเนาะ เออประตูเงินประตูทองกันญาติกันแล้วทุกคนไป อันนี้สิเป็นบ้านเจ้าสาวเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นงานแต่งของน้องชายผัวเดียวเมียเดียว อยู่ที่บ้านปากซองละฮะทุกคนเอ้ย
สาวมาแล้วทุกคน เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว เจ้าสาวก็จะมางามแท้นะ เจ้าสาวก็จะมางามแท้
บ่แล้ว เพิ่นนี่แหละเว้าก่อน สิเอาสิไปมาหาญาติมหาสมบูรณ์
อันนี้คือเจ้าสาวเนาะทุกคนเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือแม่เจ้าบ่าว
กับญาติ
กับเจ้าบ่าวเนาะ ใส่สีขาว
เดี๋ยวเอาอาจารย์แจ้งนี่เด้อ เป็นประธานที่มาชัก
แม่น ค่อยคำถามอาจารย์แจ้งฝากมา จะไปบอก ชื่อเขาแล้วก็ได้
ถามเดี๋ยวนี้นะ
คำถาม คันเป็นตานับถือก็นับถือนะ บางทีบ่เป็นตานับถือก็จะคิดนะ
บ่อยากเว้านำเด้
ไอ้เรื่องเรื่องไข่นี่
แต่ว่าบ้านประกาศข่าวแต่เดียวนี่แหละ
เว้าแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ เว้าได้ ประกาศก่อน กับป้าพัฒนาถาวร ใบยั่งยืนการแต่งดอง
อันนี้คืออ่านใบยั่งยืน หรือว่าใบลำตัดเลยเนาะทุกคน หลักฐานพยานเนาะ ผู้ใหญ่
อีงใส่ความ
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย หรือว่าเจ้าโคตรเจ้าวงนั่นแหละเนาะ
ตามฮีตคอง
ผู้ใหญ่ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนาะ มาเป็นสักขีพยานในการกินดองแต่งงานเนาะ
จัดงานแต่งนี้ขึ้นในค่ำวันที่ 4 เดือน 1 ปี 2023 ขึ้น 13 ค่ำ ปี พ.ศ. 2566 ให้แก่ท้าวต๊อก สรรเสริญ
ผู้บ่าว เจ้าบ่าว บ่าวต๊อก สรรเสริญ
อยู่หน่วยที่ 7 บ้านโชคไช เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต
ส่วนเจ้าสาวก็สาวแตงโมเนาะทุกคนเนาะ
สรรเสริญ ບ້ານລະຫານ້ຳ ເມືອງສອງຄອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເປັນບຸດຂອງທ້າວປະດິດ ໄຊຍະເດດ ແລະ ນາງໄພທູນ ບ້ານລະຫານ້ຳ ເມືອງສອງຄອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ຄ່າສິນສອດຄ່າດອງທັງໝົດເປັນເງິນ 10 ລ້ານກີບ, ຄຳໜັກ 1 ບາດ ແລະ ງົວສາມໂຕ. ຂຶ້ນພ້ອມຕົວທ້າວເປັນເງິນ
ໄປຮຽນ 5,999,000
ກີບ, ຄຳໜັກ 1 ບາດ ແລະ ງົວໜຶ່ງໂຕພ້ອມເດີ. ຍັງຄ້າງເປັນເງິນ 4,001,000 ກີບ ແລະ ງົວສອງໂຕ. ຊັບສົມບັດຝ່າຍຊາຍນີ້ເປັນໄດ້ບໍ່ມີເນາະ ໃນນີ້ຂຽນນີ້ ແຕ່ຝ່າຍຍິງກໍບໍ່ມີ. ຖ້າປະຮ້າງສ້າງໜີ ແນວບໍ່ຖືກຕ້ອງ ຖ້າປະຮ້າງສ້າງໜີແນວບໍ່ຖືກຕ້ອງ ໃຫ້ຖາມເອົານຳຜູ້ປົກຄອງ ນຳພໍ່ນຳແມ່ ທີ່ໄດ້ຕົກລົງເວົ້າກັນເນາະ. ນີ້ ດັ່ງນັ້ນ ທາງອຳນາດການປົກຄອງ ພ້ອມເຈົ້າໂຄດລຸງຕາທັງສອງຝ່າຍ ຈຶ່ງໄດ້ເຮັດບົດບັນທຶກແຕ່ງດອງສະບັບນີ້ໄວ້ເພື່ອເປັນຖານ ທີ່ລະຫານ້ຳ ວັນທີ 4 ເດືອນ 1 2023 ເນາະ ແລະ ພະຍານຝ່າຍຊາຍນີ້ມີ ໜຶ່ງ ທ່ານລຳແກ້ວ ສັນລະເສີນ, ສອງ ນາງທ້າວພອນ, ສາມ ທ້າວສັງທອງ. ພະຍານຝ່າຍຍິງນີ້ມີ ໜຶ່ງ ທ້າວກວ້າງ, ສອງ ຈັນແກ້ວ, ສາມ ທ້າວສົມພອນ. ນາຍບ້ານກໍຄືຄຳພາຍນີ້ ເກົ້າອົງສາເນາະ ນາຍບ້ານມາລົງຕົງນີ້ເນາະ. ກະເວົ້າການຕ້ານຂອງເຮົາໃນງານນີ້ກໍສິ້ນສຸດລົງເທົ່ານີ້. ຕໍ່ໄປກໍມອບໃຫ້ທາງອາຈານເພິ່ນເຂົ້າພິທີສູ່ຂວັນຕໍ່ເນາະ. ເຫັນເປັນຈັ່ງໃດ ຄືວ່າຖືກຕ້ອງ ທາງຮີດຄອງ ມອບຕໍ່
ຄ່າດອງເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄ່າດອງກະ 10 ລ້ານກີບ ແລ້ວກະຄຳ 1 ບາດ ງົວສາມໂຕ ນີ້ແຫຼະເປັນຄ່າສິນສອດ.
ແຕ່ກໍຍັງຕິດຄ້າງໄວ້ຢູ່
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍຍັງຈ່າຍບໍ່ເບິດເນາະທຸກຄົນເນາະ ແບບວ່າຍັງຄ້າງໄວ້ຢູ່.
ສອງໃບເດີ ສອງໃບ ຊື່ໃສ່ ຊື່ໃສ່ກໍໄດ້
ເຊັນຊື່ໃສ່ໂລດ.
ຝ່າຍຍິງ ເຊັນໃສ່ໄດ້ ຝ່າຍຍິງ ບ່າວ ບ່າວ ເຮົາກໍຄວນເລີຍ ຖ້າເຮົາຊິໄປດັດແກ້ ຖ້າເຮົາຊິໄປດັດແກ້ ມັນກໍຊິນັ້ນເນາະ ແນວໃດກໍຢ່າມັນຊະ ນັ້ນເຮົາໄດ້ເຮັດຮ່ວມແລ້ວ.
ເອົາລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຂວັນກໍຊິລາຄລິບໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມເຂົ້າມາກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວຂວັນທຸກຄົນເລີຍ. ພົບກັນໂອກາດໜ້າເນາະ ມັນກໍຊິເປັນຄລິບຍາວ ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ ຖ້າລໍເບິ່ງຄລິບອີກຕໍ່ໄປທຸກຄົນເອີຍ. ສະບາຍດີ.